สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ ที่เดินทางไปเล่นเพลย์ออฟรอบคัดเลือกครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม เอ ครับ ของทีมชาติไทย ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก รอบเพลย์ออฟรอบแรกที่จะพบกับทีมชาติแคเมอรูนครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้อยู่ท่ามกลางสภาพอากาศ สิบแปด องศาเซลเซียส โดยมีลมกรรโชกแรงและมีฝนตกลงมาเล็กน้อย โดยในตอนนี้เน้นการปรับตัวเข้าให้เข้ากับสภาพอากาศ รวมถึงสภาพสนามครับ และทบทวนแผนการเล่น ซึ่งทีมชาติไทยจะพบกับแคเมอรูนครับ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบสาม นาฬิกาครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคเมอรูนครับ ที่สนามไวตาโกสเตเดียม ประเทศนิวซีแลนด์ครับ ถ้าทีมชาติไทยชนะครับ จะได้ผ่านเข้าไปพบกับทีมชาติโปรตุเกสครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เพื่อชิงตั๋วฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ใบสุดท้ายครับ ถ้าทีมชาติไทยชนะครับ ก็จะเข้าไปลุ้นกับโปรตุเกสครับ ที่เข้าไปยืนรออยู่แล้วครับในกลุ่มนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ เป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยครับ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้มีความหวังครับ